Thank you for attending today's match.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Will you please welcome Liverpool
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง
and your
กอจิสิริ Channel นะครับดูเกมพรีเมียร์ลีกกันต่อครับในเวอร์ชัน
Fulham?
FIFA 21 คู่วันอาทิตย์ตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ ฟูแล่มเปิดรังคาเรนคอตเทจดวลกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับในส่วนของการบรรยายเกมนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินกอจินะครับทำหน้าที่ผู้บรรยาย ก่อนแข่งนี้ฟูแล่มอันดับที่สิบเจ็ดนะครับ อันดับสี่จากท้ายตารางมีเจ็ดคะแนนนะครับส่วนลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงครับ มียี่สิบสี่คะแนนเท่ากันกับสเปอร์แต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองนะครับอ่ะมาดูสิบเอ็ดตัวจริงครับประตู เป็นอาเรโอล่าครับแผงหลังมีโรนัลไอนาแอนเดอร์สันอาดาราบิโอโยแดนกลางมีคอร์โดวารีสอองกิซ่ารีสแล้วก็โรบินสันเป็นลอตเตอร์ชิก เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะแล้วก็หน้าเป้าเป็นลุกแมนกับกาวาเลโร หลังสามคนครับฟูแล่มในค่ำคืนนี้ ดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับ ประตูเป็นคิวินเคเลเฮอร์ครับแผงหลังเป็นอเล็กซ์อาร์โนเจอมาติฟฟาบินโยแอนดูโรเบอร์สัน กลางมีเคอร์ติสโจนส์จอร์แดนเฮนสันแล้วก็จูโยไวนาดุม โมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิร์มิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่เป็นสามประสานในแดนหน้านะครับ ก่อนหน้านั้นมีข่าวว่า
Thank you.
ดิโอโชต้า
Enjoy the game.
ที่ซื้อมาใหม่นี่เจ็บสองเดือนเลยนะครับเดี๋ยวต้องติดตามข่าวว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในขณะที่ แอดมินอัดเทปอยู่นี่ก็ ข่าวมาอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงไลฟ์สดคืนนี้ค่อยมาตามกันต่อไปนะครับเกมเริ่มครับ ที่คาเรนคอตเทจครับ ดูเกมฟูแล่มกับลิเวอร์พูลว่าผลเจาะอย่างไรเอานี้ ฝั่งลิเวอร์พูลไปตัดมาได้มาเน่ออกซ้ายครับโรเบอร์สัน โรเบอร์สันพาขึ้นมา ทางซ้ายโรเบอร์สันย้อนคืนให้ไวนาดุม โรเบอร์สัน ให้เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันเข้าในครับโมซาร่าซาร่าไหลให้กับทางโรเบโตฟิมิโน่โอ้โหหนึ่งศูนย์สี่นาทีแรกของการแข่งขันครับโอ้จังหวะนี้โน่ว่า แนวรับของฟูแล่มนี่ลุยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ ประตู ขึ้นนำจากโรเบโตฟิมิโน่ดูครับซาร่าแอสซิสครับ มีช่องครับโอ้แล้วฟิมิโน่ยิงตามน้ำเลยครับเสาแรก ยิงด้วยขวาเข้าไปครับหาครับ หนึ่งศูนย์ ที่ ลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับ แล้วก็ได้เฮครับเจเกนคล็อป กลางสัปดาห์ก็ มีการ rotation นักเตะนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ออกไปเสมอกับมิชูแลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทั้งตัวจริงและตัวสำรองดาวรุ่งก็ผสมกันไปครับ
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
มาวันนี้ก็เป็นเกมสำคัญนะครับเกมในลีก กำลังจะเข้าสู่ช่วงขั้นโหดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลต้องเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นการ ลุ้น หัวตารางโดยตรงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีช่วง Boxing Day ที่เรียกได้ว่า แต่ละทีม เจอโปรแกรมที่โหดจริงๆนะครับ บอลของลิเวอร์พูลครับเฮนเดอร์สัน เข้าในครับคอร์ติสโจนส์ โจนส์ออกซ้ายครับซาดิโอมาเน่มาเน่จ่ายให้ฟิมิโน่ แตะย้อนมามาเน่ปล่อยให้คอร์ติสโจนส์เล่น คอร์ติสโจนส์เลือกฟิมิโน่อาครับไหลให้กับมาเน่ซัดติดบล็อกแล้วมาที่อาเรโบโยครับ เลือก กาบาโร ย้อนมาครับลอฟตัสชิก พันธบาลิส ให้กาเวโรโรเบนลอฟตัสชิกลอฟตัสชิกตัด ออกซ้ายเป็นทางด้านโรบินสัน โรบินสันเปิดติดอลิเซอร์อาร์โนยังได้อยู่โรบินสัน จ่ายให้ลูกมันติดฟาบินโยนะครับ แล้วอลิเซอร์โนย้อนที่เฮเลเฮอร์นะครับฟาบินโย วางบอลมาเฮนเดอร์สัน ไวดุมย้อนกลับมาให้มาติปไหลออกซ้ายนะครับแอนดรูโรเบอร์สัน วางบอลยาวให้มาเน่พักออกเก็บได้จ่ายย้อนคืนครับไวดุม ไวดุมย้อนมาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน เลือกคาร์ติสโจนส์ อ่าครับคาร์ติสโจนส์ ไหลออกซ้ายแล้วเป็นโรเบโตฟิมิโนนะครับฟิมิโน ฟิมิโน ไปไม่ได้ติดลูกหน้าไอหน้านะครับลูกหน้าไอหน้าแตะยาวไปนิดนึงโรเบร์สันดักได้โรเบร์สันจ่ายย้อนมาให้ไวนาดุมเปิดมาเสาสอง แม่กะจะให้ซาร่าครับแต่ว่าไปติดทางด้านไอราบิโอโยก่อนนะครับ ลูกทุ่มของ ฝั่ง ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วดูประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลจากฟิมิโน่ครับโอ้โหเลือกยิงเสาแรกนะครับ ถือว่าจ่ายดีมากครับ โมซาร่า โดดแต่มุมอาเป็นเฮนเดอร์สันนะครับจะเป็นคนเปิดเฮนเดอร์สันกับซาร่า ซาร่าไม่ผ่านลูกหน้าไอหน้าแล้ว มาครับลูกหน้าไอหน้า มาคนเดียวครับลูกหน้าไอหน้าลูกหน้าไอหน้าขึ้นมาแล้วครับไอหน้า ไอหน้า โดนจิ้มทิ้งโดยโรเบิร์ตสัน ลูกทุ่มของฟูแล่มนะครับ ลูกมัน ติดฟิมิโนนิดนึงอ่ามาที่ไวนาดุม โรเบโตฟิมิโน ให้โมซาร่าครับตักออกไปทางซ้ายให้เซโดมาเน่ มาเน่จ่ายเข้าในครับซาร่าฟิมิโน ย้อนกลับมาเฮนเดอร์สัน เซโดมาเน่ มาเน่ไหลตรงนี้ติดโกโตบาลิส นายหน้าจ่ายย้อนขึ้นมาที่ราบิโอโยแอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันโอ้โห จะสวนสวนไม่ได้ครับฟูแล่ม ทุ่มมาครับอเลสซานโนให้เฮนเดอร์สันทางขวาคาร์ติสโจนส์ซาร่าย้อนมาคาร์ติสโจนส์ ย้อนคืนครับอเลสซานโนครับให้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน มาติฟ เฮนเดอร์สัน ไหลต่อให้ไวนาดุม สวัสดมาให้มาเน่นะครับมาเน่กระชากไปได้ครับมาเน่ให้ฟีมิโน่ขวามีมีช่องมีช่องแต่ฟิมิโน่ยังไม่ให้ฟิมิโน่พยายามไปเองฟิมิโน่ซัดติดบล็อก โดนเคลียร์ออกมาก่อนเล่นให้โคโตวาริสนะครับแล้วเป็นอองกิซ่า อองกิซ่าไปแล้วครับอองกิซ่า สายเติมแล้วเป็นโรบินสัน โรบินสัน ติดอลิเซอร์อาร์โนครับลูกทุ่มของฟูแล่ม ผมมาอ่ะลอตเตอร์ชิกลอตเตอร์ชิกไหลให้ คาบาเลโร อ่าแล้วครับคาบาเลโรโดนดักจากโจมาติฟแล้วครับอลิเซโนให้เคอร์ติสโจนส์ เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนย้อนมาไวนาดุม ไวนาดุมเปิดไปให้โมซาร่านะครับซาร่าย้อนมาอเลสซานโนเคอร์ติสโจนส์ เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนไปไม่ได้แล้วอ่าบอลมาที่ริด ริดให้แองกิซ่า องกิซ่าไหล ทางซ้ายแล้วบอล ทันโอ้โหไม่ทันครับแม่ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับอลิซานโนทุ่มให้เฮนเดอร์สัน จมาติฟครับ คอร์ติสโจนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คอร์ติสโจนส์ครับเลือกเฮนเดอร์สัน ติดโรบินสันอ่ะบอลมาซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สัน เปิดให้ไวนาดุม ไวนาดุมข้ามไปนะครับให้ซาร่าอ่ะเก็บได้ครับซาร่า ซาร่าติด ลาบิโอโยแต่คอร์ติสโจนมาตามเอาไปติดกันกับซาร่าโอ้โหแต่ยังได้อยู่คอร์ติสโจนให้ซาร่า ซาร่าย้อนมาติดอาราบิโอโย ฝั่งเจ้าบ้านจะสวนแล้ว คาโดเอ่อคาวาลิส พาเวโลข้ามซ้ายโอ้โห การต่อบอลของฟูแล่มวันนี้ก็ยังไม่แม่นยำเท่าไหร่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ให้เคอร์ติสโจนส์ เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันข้ามยาวเลยครับ อืมแรงโอ้โห อ่าเป็นลูกทุ่มของทางฟูแล่มนะครับ หรือว่าลีทุ่มมาครับให้ลอฟตัสชิก ลูกนายไอน่าไอน่าจ่ายไวนุ่มดักได้อ่าแต่ยังเป็นบอลของทางฟูแล่มอยู่ ลูกแม่น ย้อนกลับมาครับอองกิซ่าอองกิซ่าไหลลูกแม่น ทดนาทีเดียวเท่านั้นติดเฮนเดอร์สันนะครับไวนุ่มให้มา เซเลมาเน่ มาเน่ ไปไม่ได้แล้วครับ อืมโยบสินเป่าจบครึ่งแรกครับ ฟูแล่มตามหลังลิเวอร์พูล ศูนย์หนึ่ง ครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านโรเบโต ฟิมิโน่นะครับ ตั้งแต่สี่นาทีของการแข่งขันอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดู ไฮไลท์ในครึ่งแรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยน คอนเทนต์ใน FIFA 21 นะครับก็ จะปรับมาเป็นการไลฟ์ดูกันสดๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบันทึกเทปนะแต่ว่า เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะเป็นไลฟ์สดดูไปเลยนะครับนะ ก็ไลฟ์สด กี่เกมก็ว่ากันไปก็ รอติดตามกันนะครับอ่ะเร็วๆนี้นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังนะครับ ฟิมิโน่ครับจ่ายย้อนมาเคอร์ติสโจนส์ให้เฮนเดอร์สัน วานาดุม ย้อนคืนแตะมาให้เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ เลือกเคอร์ติสโจนส์ ไปไม่ได้แล้วลิดเฮนเดอร์สันดักได้ให้ฟิมิโน่นะครับไหลต่อไวนาดุมซัดลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับลูกยิงของไวนาดุม สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะยิงลูกสุดสวยใส่วูฟแฮมตันนะครับ ทางด้านจูโยไวนาดุม อ่าครับลูกตั้งเตะจากประตูของทางฟูแล่ม ราชิดมงได้ให้กาเวโร ลุกแมน โดนดักจากเฮนเดอร์สันครับมาที่ไมดุมเลยดุมจ่ายติดริสหาริสให้ ไปเวโร ลุกแมน จ่ายก็ไม่ผ่านมาติฟแล้วครับเฮนเดอร์สัน วางบอลยาวติดเอเดอร์เซน อาจจะเป็นบอลของทางฟูแล่มอยู่นะครับคาเวโรให้ลอตเตอร์ชิกเฮนเดอร์สันมันดักได้ก่อนโรเบร์ตสัน ทิ้งที่ว่างให้ด้านซ้ายครับซโดมาเน่ มาเน่ ทางซ้ายอ้าวครับมาเน่กระชากกระชากขึ้นมาซโดมาเน่ข้างหน้าข้างหน้ามีเพื่อนมาแล้วแต่เปิดไม่ได้เลยครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมนะครับ โอ้เป็นเฮนเดอร์สันที่เป็นเปิดนะครับ อ่าครับดูลูกเตะมุมของ ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ อ่าแฮร์ริสันรีดโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งมาริโอเลมิน่าลงไป อ่าครับลูกเตะมุมของทางลิเวอร์พูลครับ แฮร์ริสันเปิดบอลโค้งมาแหมโดนโผล่ทิ้งมาก่อนโดยแอนเดอร์เซน อ่าลิเวอร์พูลเก็บได้อยู่ไวดุม เลือก คริสโจนส์โจนส์ โจนส์พยายามไปโจนออกขวาครับโมซาร่า ซาร่าจ่ายย้อนมาครับเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันไหลให้กับเรโบโตฟีมิโน่ สองศูนย์ เลยครับโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้จะบอกว่าทำกันง่ายๆเลยครับแล้วฟีมิโน่ลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ไปแล้วครับโอ้โห วันนี้คนเดียวสองประตูครับเรโบโตฟีมิโน่ ดูครับเฮนเดอร์สัน คราวนี้แอสซิสต์ครับเฮนเดอร์สัน แล้วฟิมิโน่ยิงครับ ยิงได้อย่าง เฉียบขาดเหลือเกินครับเรโบโตฟิมิโน่ อ่าสองศูนย์ไปแล้วครับลิเวอร์พูล คือปกติฟูแล่มนี่ เกมรุกอะดีครับแต่ว่าเกมรับนี่ค่อนข้างที่จะ รั่วเหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วก็เกมนี้
Goal for Liverpool, number nine,
สองประตูไปแล้วครับสำหรับลิเวอร์พูล
Roberto Firmino.
ต้องดูว่าประตูถัดไปมีต่อหรือเปล่าครับ ลอตตาชิก จ่ายติดเฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สันสไลด์ดักแล้วก็อ้าวเป็นบอลของทางฟูแล่มอยู่ครับได้อยู่เลมิน่า ไม่ผ่านมาต้องบังดักได้ให้เคอร์ติสโจนส์โจนไหลต่อให้ฟิมิโน่นะครับ ไหลออกเคอร์ติสโจนส์ เฮนเดอร์สันเปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ลิเวอร์พูลเยอะกว่าชัดเจนครับหกสิบห้าต่อสามสิบห้า แล้ว ได้ฟรีคิกครับลิเวอร์พูล เหมือนจะเป็นเฮนเดอร์สันนะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์เซอร์อันเนาะครับแต่คราวนี้น่าจะเป็นเฮนเดอร์สันนะฮะ อ่ามีการเปลี่ยนครับ กามาร่าครับลงมาส่วนลิเวอร์พูลนี่ส่ง นาบิเกต้าแทนเคติสโจนนะครับ คามาร่านี่ลงมาแทนทางด้านลุกแมนนะฮะเฮนเดอร์สันเปิดตักมาซาร่าโค้งนี้มาเข้ามืออาเรโอล่าแล้วครับ แล้วเปิดบอลมาครับอาเรโอล่า อาเวโรโมงให้คามาร่าล็อบตัสชิก คามาร่า คาร่าออกขวาครับ พอตวาริสย้อนมาล็อบตัสชิกไม่ผ่านอเล็กซานดราอาร์โนครับเกต้า ให้กับมาเน่ โมซาร่า ย้อนกลับมาครับเฮนเดอร์สัน จ่ายเข้าในแล้วครับฟิมิโน พยายามเลาะย้อนมาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน ฟิมิโนจ่ายเข้าในเฮนเดอร์สันจ่ายตรงนี้ก็ติดเฮนเดอร์สันครับยังไปไม่ได้อาครับ เจ้าบ้านจะสวนครับเลมิน่าทิ้งที่ว่างออกซ้ายเป็นกาเบโล กาเบโล โอ้โหโดนปิดมุมครับจ่ายย้อนขึ้นมาเลยโรบินสันจ่ายเข้าในก็ติดฟาบินโญ่ครับไม่แม่นกับเพื่อน ไอเซอร์โนครับให้เฮนเดอร์สัน ครั้งล่าสุดที่เจอกันนี่ต้องย้อนไปเมื่อ สองฤดูกาลที่แล้วครับ วันนั้นน่ะลิเวอร์พูลบุกชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง นะครับ ก็เป็น เกมเหิดจับเกมหนึ่งนะครับใน
Substitution for Fulham,
ตอนนั้น
coming off the pitch, number seventeen, Ivan Cavaleiro.
อีวานกาเบเรโรโดนเปลี่ยนออกครับ
Coming onto the pitch,
เราส่งอเล็กซานดรามิโตวิชส่วนลิเวอร์พูลถอดโรเบโตฟิมิโนออกนะครับ
number nine, Alexander Mitrovic.
เราก็ส่งดีวอโอริ กี้ลงไป
Substitution for Liverpool, coming off the pitch, number nine,
อืมแล้วขึ้นมาลอตเตอร์ชิกเจ็บด้วย
Roberto Firmino,
ครับโอ้โห
to be replaced by number twenty-seven,
อ่าแต่ว่าเกมเดินต่อมาเน่
Divock Origi.
ย้อนกลับมาครับให้ โรเบอร์สันเซเดมาเน่โรเบอร์สัน จ่ายย้อนมาเฮนเดอร์สันนะครับเจเดนเฮนเดอร์สัน ไปไม่ได้ติดอาราบิโอโยแล้วโรเบนสันช้าอ้าวมาที่โอริกี้ โอริกี้เปิดติดแอนเดอร์เซนแล้วถึงก่อนด้วยโอริกี้แต่มองไปตรงนี้ก็เบาครับ บอลลึกไปถึงอาริโอลา เอลล่าเปิดขึ้นมาครับ เรมิน่าให้อังกิซ่าอังกิซ่าทิ้งที่ว่างครับ ไปที่คอร์โดวาเรส คอร์โดวาเรส หลอกได้หลอก มาเนี่ยไปได้ครับแล้วทางขวาดูว่าจ่ายย้อนคืนให้อังกิซ่าอังกิซ่าไปไม่ได้แล้ว ติดเฮนเดอร์สันนะครับ ฟาบินโญ ไหลออกขวาครับอเลสซานเดอร์อาร์โน โมซาร่า กลับมาที่อเลสซานเดอร์อาร์โนครับ เกตา เฮนเดอร์สัน เดี๋ยวโอริกี้ครับไปที่ไวนาดุมไวนาดุมไปไม่ผ่านนะครับแล้วองกิซ่ายังกลับมาให้กามาร่า กามาร่าย้อนกลับมาองกิซ่า แล้วก็ช้าแล้วผู้ตัดสินเป่าว่าเฮนเดอร์สันเข้าจากด้านหลังก็ฟาวแล้วครับ เป็นลูก ฟรีคิกของฟูแล่ม อืมนิโคลวิลเลียมส์ครับ ลงมาแทนทางด้านเอเลสเตอร์อาร์โนนะครับ แอนเดอร์สันเปิดมา แล้วแต่ชิคโดนดักจากเฮนเดอร์สัน โอริกี้ ไปขวาครับโมซาร่า ซาร่าย้อนมาโอริกี้ไปที่ซาร่าอ่ายังเกี่ยวติดอยู่โมซาร่าทางขวา ซาร่า ซาร่ามีช่องจ่ายเข้าในครับให้โอริกี้ดีบอกโอริกี้โอริกี้ไปได้แล้วให้มาที่เฮนเดอร์สัน จ่ายติดฉลับเรมิน่าครับแล้วเป็นบอลของฟูแล่มอเล็กซานเดอร์มิโตวิชครับย้อนกลับมาเรมิน่า เรมิน่าออกซ้ายครับโรบินสันเรมิน่า เข้าในแล้วครับกามาร่า ย้อนมาอองกิซ่า แล้วไหลที่ว่างติดมาติฟแล้วครับแถวสองไม่มีใครด้วย ทดสี่นาทีนะครับในครึ่งหลังตอนนี้ทดมาแล้วจะสามนาทีโรเบอร์สัน มาเน่มงตั้งไปครับโอริกี้เซโดมาเน่ มาเน่พาพาขึ้นมาครับย้อนคืนให้เฮนเดอร์สันมาเน่เฮนเดอร์สันโอริกี้อ่ะเป็นมาเน่นะครับ ไวลาดุมให้โอริกี้ย้อนมาเซโดมาเน่ ไหลให้ไวลาดุม น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับไวลาดุม ไหลให้ซาดิโอมาเน่แล้วโอริกี้ ไม่ได้จบแล้วครับ แอนเดอร์เซน สาดขึ้นหน้าเลยครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ ฟูแล่มแพ้ ต่อลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสองครับ ลิเวอร์พูลได้สองประตูจากโรเบโต ฟิร์มิโนทั้งสองประตูเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเก็บ สามแต้มได้ครับสำหรับลิเวอร์พูลก่อนที่กลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยตรงเลยนะครับ ต้องคอยมาลุ้นว่า ผลจะออกอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนไลฟ์สดนะครับ สำหรับคลิปคู่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ